แหละเพราะหวังจะได้กลับมาอีกรอบก็หวังจะใช้ประชาชนซื้อเสียงนะครับเป็นสำคัญซื้อข้าราชการเป็นสำคัญแต่สิ่งที่เกิดขึ้นผมเรียนหุ้นส่วนนะยังไงก็เกิดการเปลี่ยนแปลงจะเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหนจับตามองให้ดีผมเชื่อว่างานนี้เปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือหรือการดิฟฟอร์มอย่างสมบูรณ์เลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองนะครับสถานการณ์ทางการเมืองวันนี้ต้องยอมรับว่า อนุทินนะครับอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากและใกล้ที่จะมีการยุบสภาผู้แทนราษฎรเข้ามาทุกที
ครับนะครับดำเนินการอยู่ทาง ท่านรัฐมนตรี ภราดรปริศนานันทกุลเป็น ผู้ประสานงานนะครับในส่วน ของสภาและก็รัฐบาลนะครับที่รัฐสภาเองก็มีการ เตรียมพร้อมในการที่จะเปิดประชุมวิสามัญเพื่อให้วาระ2วาระ3ของ การแก้ไข รัฐธรรมนูญ ได้เสร็จสิ้นลงไปภายในสิ้นปีนี้ซึ่งก็เป็นไปตามเงื่อนไขใน MOA ที่ทางพรรคภูมิใจไทยได้มีไว้กับ ทางพรรคประชาชน ขอย้ำนะครับ MOA เป็นข้อผูกมัดระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนนะครับซึ่งเราก็จะต้อง ดำเนินการให้เป็นไปตามนั้น ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องกังวล
ตอนนี้เป็นเหลือแค่เป็นกรรมการยกร่าง35 คนเองท่านนายกก็
รายละเอียดผม ขออนุญาตให้ไปถามท่านรัฐมนตรีภราดรนะครับ
ควบคู่กับการเมืองแห่งความเป็นจริงครับ อย่าลืมนะครับท่านประธาน วันนี้ถ้าหากว่าพรรคภูมิใจไทยเอง ไม่เชื่อถึงความเป็นไปได้ ว่าทุกๆคน รวมถึงตัวท่านด้วย สามารถที่จะโน้มน้าวสมาชิกวุฒิสภา1 ใน 3ฮะ ให้เห็นชอบกับทุกๆร่าง กระบวนการในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่คงไม่สามารถทำได้ หากพรรคประชาชนในวันนี้ เราไม่เชื่อว่ามีความเป็นไปได้ครับ ที่พวกเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยเพื่อไทยพรรคประชาชนหรือสมาชิกวุฒิสภาก็ตาม มีเจตนารมณ์มุ่งหวังเดียวกันเพื่อที่จะเดินหน้ากระบวนการการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ก็คงไม่เกิดข้อตกลง MOA คุณอนุทินไม่ได้เป็นนายก และกระบวนการการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็คงเดินมาไม่ถึงวันนี้ฮะ การเชื่อการเมืองแห่งความเป็นไปได้แบบนี้หรือเปล่าครับ ที่ทำให้ กระบวนการในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ดูเป็นจริงมากที่สุด ตลอดรอบ2 ปีที่ผ่านมานี้ และผมก็เชื่อครับบนพื้นฐานแห่งความเป็นจริง ว่าวันนี้ถึงแม้อำนาจในการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา 151 เพื่อล้มรัฐบาลเกิดขึ้นได้ทุกๆวันไม่ได้มาจากพรรคประชาชนเพียงพรรคเดียวพรรคเพื่อ
เรื่องของ เว็บพนันนะครับเส้นเงินของเว็บพนันที่ไปเกี่ยวข้อง ซึ่ง มีทั้งเกี่ยวข้องกับคุณชนภัทรนะครับ แล้วก็เท่าที่ดูเส้นเงินเนี่ยก็อาจจะมีนักการเมืองสอเสือเดี๋ยวพี่น้องสื่อมวลชนคงจะได้ทราบนะฮะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมันก็ไปเชื่อมกับนายตำรวจหลายๆคนนะครับทั้งอดีตผบ.ตร.ไปจนถึงตำรวจ PCT 4 นะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นเงินที่เราเห็น แต่ว่าเราก็ไม่ได้เชื่อทันทีนะครับเราเองก็ต้องให้เกียรติแล้วก็ ให้พื้นที่นะครับกับทุกคนเนี่ยในการที่จะได้ชี้แจงนะครับต่อกรรมาธิการด้วย เพราะหลังจากนี้เมื่อเราดำเนินกระบวนการไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็คงจะต้องมีการส่งต่อให้กับหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่เนี่ยในการดำเนินการ แต่อย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยมันก็มีความคืบหน้า นั่นก็คือไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะครับ ก็ทางปปงนะครับก็มีการยึดอายัดทรัพย์ ซึ่งผมเองก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าการยึดอายัดทรัพย์เนี่ย มันดูน้อยไปหรือเปล่านะครับแล้วก็ต้องไปดูรายการว่าการยึดอายัดทรัพย์เนี่ยมันมีอะไร ผมเชื่อว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นทรัพย์ที่มันเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์หรือเว็บพนันเนี่ย มันน่าจะต้องมีรูปแบบของคริปโต เงินเพียงแต่ว่าแน่นอนว่าเส้นเงินเนี่ยของคุณชนภัทรเนี่ยมันเยอะกว่า นะครับมันเยอะกว่ามากนะฮะอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลว่าคุณชนภัทรก็อาจจะเป็นเหมือนเป้าหมายในการตรวจสอบนะครับแล้วก็คงต้องไปไล่เรียงด้วยเบื้องต้นเนี่ยเราก็มีข้อมูลบัญชีทรัพย์สินของคุณชนภัทรนะครับว่าคุณชนภัทรเนี่ยมีข้อมูลทรัพย์สินเนี่ยอย่างไรก็คงจะได้เอามาเทียบเคียงกันแล้วผมก็เชิญทางสรรพากรมาด้วย ซึ่งสรรพากรก็คงจะได้ให้ข้อมูลแหละครับว่า เวลาที่คุณมีรายได้เนี่ย โดยทั่วไปถ้ามันเป็นรายคือผมคิดว่ามันคือการแสดงความรับผิดชอบนะฮะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของลูกพรรคอย่างเดียว คือถ้าแฟร์ๆเนี่ยนะครับถ้าเป็นแค่ลูกพรรคอย่างเดียวเนี่ยมันก็คงจะ มีกระบวนการอย่างอื่นก็ได้ แต่ณวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าประเทศไทยของเราเนี่ย มีภัยคุกคามคือเรื่องทุนสีเทา คุณธรรมนัสคือหนึ่งในตอสำคัญที่ทำให้ คนที่เขามองประเทศไทยมองระบบราชการไทย แล้วเราบอกได้เลยว่าเราไม่เชื่อมั่น เรามองว่าคุณธรรมนัสเนี่ยไม่มี
พรรคการเมืองต่างๆนะครับก็ปรากฏว่ามีการเตรียมพร้อมการเลือกตั้ง นะครับหลายพรรคมีการแจกเงินนะครับหลายพรรค ให้สั่งดำเนินการทำปฏิบัติการที่เรียกว่าจิตวิทยาหรือ IO นะครับตามโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะ Facebook แล้วก็คงเห็นในพวกบรรดาสสโผล่ขึ้นมาเต็มไปหมดเลย ทั้งที่ก่อนที่จะมีกระแสข่าว เรื่องของการเลือกตั้งเราไม่เคยเห็นเลย จู่ๆเห็นเต็มไปหมดเลย ได้รับเงินไปคนละ2 ล้าน นะครับ แล้วก็ล็อตบางคนก็ได้ล็อตแรกบางคนก็ได้ล็อต2นะครับได้เงินไป แล้วก็เอาไปทำ I.O. นะครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ แต่ตอนนี้ นะครับสิ่งที่เราเห็นนะรัฐบาล ที่ก็จะลงเลือกตั้งเหมือนกันเนี่ยก็ใช้วิธีการ1แจกเงิน นะครับ2ย้ายข้าราชการ นะครับเพื่อประโยชน์ของตัวเอง เป็นสำคัญนะครับแต่ประเด็นคือไฮไลท์ของมันอยู่ตรงไหนสัญญาณดีหรือเปล่า อนุทินตามเสด็จพระดำเนิน ในฐานะ นายกรัฐมนตรีพิเศษ นะก็อาจจะบอกว่าสัญญาณดีไม่ต่างอะไรกับเศรษฐาทวีสิน นะครับที่บอกว่าสัญญาณดี นะครับ สิ่งที่ตามมาอีก นะครับ มีรายงานว่าทางฝั่งเพื่อไทยก็จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจประมาณวันที่15นะครับ เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2568 ถ้ายื่นเวลานั้น รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีรักษาการอย่างพิพัฒน์นะซึ่งเป็นคนสนิทของอนุทินเนี่ยพูดง่ายๆเป็นรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย นะ ก็จะยุบสภาได้หรือเปล่าถ้าไปเหมือน ภูมิธรรมเวชยชัยนะซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการเนี่ย ไม่สามารถจะยุบสภาได้เอาละโกโซบิกละทีนี้ นะครับ นั่นก็คงเป็นปัจจัยสำคัญแต่รัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 เนี่ยเขียนไว้นะครับเรื่องของการยุบสภาผู้แทนราษฎรเป็นพระราชอำนาจ <coughs> นะครับ เพราะพระเจ้าอยู่หัวจะทรงใช้พระบรมราชวินิจฉัย ต่างจากรัฐธรรมนูญที่ผ่านมานะครับ26 ฉบับ ฉบับที่ 27 เด็ดกว่า เป็นพระราชอำนาจในรัฐธรรมนูญ นะครับนั่นหมายความว่าการที่ยุบสภาไม่ยุบสภา เป็นอำนาจ ของพระมหากษัตริย์เป็นสำคัญ แต่ข้อต่อสำคัญก็คือว่า ถ้า มีการยื่น impeachment หรือการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย อนุทินชาญวีรกูลจะไม่สามารถยุบสภาผู้แทนราษฎรได้อนุทินก็เชื่อ ว่าพรรคประชาชนเนี่ย <coughs> จะมาสนับสนุนเขา และเขาก็ใช้วิธีการแรกบอกว่าเห็นด้วยที่จะให้เปิด วิสามัญประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อ ล้มรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 นะครับนั่นหมายความว่าเอาเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจมาแลกกับ เรื่องของการ impeachment นะครับเรื่องของการล้มรัฐธรรมนูญ ซึ่งในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 เนี่ยเขียนไว้ปกป้องประชาชนเป็นสำคัญนะครับ และกีดกันพวกนักการเมืองและนักโกงเมืองเป็นสำคัญด้วยเช่นกัน นะครับ ทำให้ตอนนี้มันจะเป็นยังไง นะครับเขาก็จะล้มรัฐธรรมนูญทั้งฉบับและก็แฝงไปเรื่องอะไรแฝงไปเรื่องของการปฏิรูปสถาบันเพราะเขาไม่ใช่แก้มาตราใดมาตราหนึ่งเขายกเลิกทั้งหมด นะครับ ซึ่งธนาธรก็ยืนยันชัดเจนเจ้าของพรรคนี่ว่าจะต้องทำแบบนี้ทิศทางนี้ และเป้าหมายของเขาคือต้องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์มาโดยตลอด นั่นเป็นข้อต่อละหุ้นส่วนคิดว่าทหารยอมไหม นะในสถานการณ์ปัจจุบัน ถ้าทหารไม่ยอม <coughs> ในขณะที่มีการประกาศกฎอัยการศึก นะครับ ผมเรียนว่าตอนนี้6จังหวัดมีการประกาศกฎอัยการศึกอยู่ ยังคงใช้กำลังทหารอยู่ นะครับและเห็นพฤติกรรมและการกระทำของนักการเมืองที่ไม่ถึง 1,000 คนที่สร้างปัญหาให้กับประเทศ ที่ประชาชน 65 ล้านคนกำลังเดือดร้อน นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้กระแสไม่ว่าจะเป็นนายกพระราชทานทหารอยากให้ยึดอำนาจกระจายไปทั่ว นะครับในช่วงก่อนการเลือกตั้ง ซึ่งนักการเมืองก็อยากจะเลือกตั้งแหละเพราะหวังจะได้กลับมาอีกรอบก็หวังจะใช้ประชาชนซื้อเสียงนะครับเป็นสำคัญซื้อข้าราชการเป็นสำคัญแต่สิ่งที่เกิดขึ้นผมเรียนหุ้นส่วนนะยังไงก็เกิดการเปลี่ยนแปลงจะเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหนจับตามองให้ดีผมเชื่อว่างานนี้เปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือหรือการดิฟฟอร์มอย่างสมบูรณ์เลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ